พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต 1. ภัณฑคามวรรค 7. โสภณสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้ทำหมู่ให้งาม 7. พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ผู้เฉียบแหลม ได้รับคำแนะนำดี แกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม บุคคลสี่จำพวกไหนบ้างคือ ในธรรมวินัยนี้ 1. ภิกษุผู้เฉียบแหลม ได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม 2. ภิกษุณีผู้เฉียบแหลม ได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้า เป็นพหูสูตรทรงธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม 3. อุบาสกผู้เฉียบแหลมได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมย่อมทำหมู่ให้งาม 4. อุบาสิกาผู้เฉียบแหลมได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้า เป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แล ผู้เฉียบแหลมได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม บุคคลผู้เฉียบแหลมแกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม และปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เรียกว่าผู้ทำหมู่ให้งาม ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ภิกษุณีเป็นพหูสูตร อุบาสกผู้มีศรัทธา และอุบาสิกาผู้มีศรัทธา ชนเหล่านี้แลย่อมทำหมู่ให้งาม ชนเหล่านี้แลชื่อว่าสังฆโสภณ โสภณสูตรที่7จบ บันทึกท้ายสูตร ในพระคาถานี้แต่ละบริษัท ต่างก็มีคุณคนละอย่าง ซึ่งความจริงแล้ว บริษัททุกจำพวกย่อมมีคุณครบทุกอย่าง